พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ อยู่ในสุภาษิตเลยครับ สุภาษิตบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับ อยู่ในสุภาษิตบทที่หนึ่งนะครับ นะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ พี่น้องครับ สุภาษิตบทที่หนึ่งนะครับ นะข้อที่หนึ่งครับ บรรดาสุภาษิตของโซโลมอนผู้เป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลและโอรสของดาวิด เพื่อให้รู้จักปัญญาและการสั่งสอน เพื่อให้เข้าใจถ้อยคำแห่งความรอบรู้ เพื่อรับการสั่งสอนให้ฉลาด ในเรื่องของความชอบธรรม ความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม เพื่อให้ความสุขุมแก่คนรู้น้อย ให้ความรู้และความเฉลียวฉลาดแก่คนหนุ่ม คนมีปัญญาจะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจจะได้รับการชี้แนะ เพื่อให้เข้าใจสุภาษิตและอุปมา ทั้งถ้อยคำของคนมีปัญญาและปริศนาของพวกเขา ข้อที่เจ็ดนะครับ ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอน พี่น้องครับพระคัมภีร์วันนี้นะครับอยู่ในสุภาษิตบทที่หนึ่งครับ นะแล้วก็เริ่มต้นด้วยครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด นะสุภาษิตนะครับ พระคัมภีร์บอกเลยนะครับบันทึกในข้อที่หนึ่งนะครับว่าเป็นบทประพันธ์นะครับเป็นสุภาษิตที่เราอ่านนี่นะครับอยู่ในเป็นบรรดาสุภาษิตของกษัตริย์โซโลมอนพี่น้องครับนะพี่น้องครับในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สาม นะได้บันทึกไว้นะครับนะพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้นะครับว่ากษัตริย์โซโลมอนพระองค์นี้นะครับเป็นผู้ที่ประพันธ์บทสดุดีขึ้นพี่น้องครับนะกษัตริย์โซโลมอนนะครับในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทบทที่สี่ครับพี่น้องครับบทที่สี่ ได้บันทึกไว้นะครับว่าพระองค์ตรัสสุภาษิตอยู่ สามพัน ข้อ นะและบทเพลงของพระองค์มี หนึ่งพัน กับอีกห้าบทพี่น้อง พี่น้องครับดังนั้นสุภาษิตวันนี้ที่เราอ่านกันนะพี่น้องครับความจริงแล้วเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งนะครับ นะสุภาษิตที่บันทึกในพระคัมภีร์เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งครับจาก สามพัน บทสุภาษิต ที่กษัตริย์โซโลมอนนั้นเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่แต่งขึ้นมาเองพี่น้องครับนะ และความจริงโซโลมอนเนี่ยนะครับ เรียกว่าได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่มีสติปัญญาสูงส่งมากนะในโลกยุคโบราณพี่น้องครับนะพระคัมภีร์ไบเบิลก็บันทึกนะครับแล้วก็ คนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะก็ เชื่อเรื่องของกษัตริย์โซโลมอนนะครับว่ามีอยู่จริงพี่น้องครับนะแล้วก็เป็นบุคคลที่มีอยู่จริงครับและเป็นบุคคลที่มีสติปัญญาและมีความมั่งคั่งมาก ในโลกโบราณพี่น้องครับนะ พี่น้องในกษัตริย์โซโลมอนนะครับได้บันทึกเรื่องราวของท่านนะเมื่อท่านขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เมื่อยังทรงพระเยาว์นะพี่น้องครับนะอยู่ใน หนึ่งพงกษัตริย์นะครับบทที่สามพี่น้องนะได้บรรยายถึงเหตุการณ์นะครับของการที่ท่านนั้น ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เราไม่รู้อายุแน่นอนของท่านนะครับว่าท่านขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอลนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ แต่มีการประมาณการนะครับว่าท่านขึ้นมาตอนที่ท่านอายุอาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับอาจจะไม่ถึงยี่สิบ ยี่สิบปีนะครับนะ มีการคำนวณกันนะครับอาจจะไม่ถึงยี่สิบปีที่ท่านมาเป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล ในหนึ่งพงศกษัตริย์ บทที่สามได้บันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญครับว่าท่านเมื่อท่านขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์นะครับเนื่องจากท่านยังทรงพระเยาว์ นะยังเป็นวัยรุ่นนะพี่น้องครับนะแล้วก็ท่านไปถวายเครื่องสัตวบูชาครับเป็นเครื่องเผา นะเครื่องเผาบูชาและกษัตริย์โซโลมอนนี่ก็ทำใหญ่โตนะครับนะ หนึ่งพัน ตัวเลยพี่น้อง นะเครื่องเผาบูชานะครับในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สามบันทึกไว้นะครับ ไปถวายสัตวบูชาให้กับพระยาเวห์ครับ หนึ่งพัน ตัวด้วยกัน นะที่เมืองกิเดโอนครับพี่น้อง แล้วก็ที่นั่นนะครับในค่ำคืนวันนั้นครับที่กษัตริย์โซโลมอนทรงบรรทมหลับนะครับ พระเจ้าพระยาเวห์เสด็จมาเยี่ยมเยียนท่านครับพี่น้อง นะแล้วพระเจ้าพระยาเวห์นั้นได้ ตรัสกับกษัตริย์โซโลมอนนะครับว่า ท่านประสงค์สิ่งใด นะพระยาเวห์จะประทานให้หนึ่งข้อ ขอพระเจ้าได้เลย พระเจ้าจะประทานให้กับกษัตริย์โซโลมอนพี่น้องนะ พี่น้องครับวันนี้ถ้าเกิดในหนึ่งมงคลกษัตริย์บทที่สามถ้าเกิดขึ้นจริงกับเราพี่น้องพระเจ้ามาหาเรานะครับ และให้เราขอพรพระเจ้าได้หนึ่งข้อเราจะขออะไรครับพี่น้อง เราจะขออะไรพี่น้องครับนะ อันนี้ก็น่าคิดนะครับนะ กษัตริย์โซโลมอนไม่ได้ขอทรัพย์สินเงินทอง นะของนอกกายหรืออะไรเลยนะพี่น้องครับ นะกษัตริย์โซโลมอนทำสิ่งหนึ่งซึ่งพระคัมภีร์บันทึกนะว่าพระยาเวห์ทรงพอพระทัยนะ กษัตริย์โซโลมอนได้ทูลขอ สติปัญญาครับ นะจากพระยาเวห์ นะขอสติปัญญาจากพระองค์เพื่อที่กษัตริย์โซโลมอนนั้นจะสามารถปกครองและครอบครอง ดูแล อาณาจักรของพระเจ้าได้ดูแลประชากรของพระองค์ครับ นะอาณาจักร ของพระเจ้านะครับอิสราเอลที่พระเจ้าทรงเลือกสรร นะอันนี้เป็นสิ่งที่ กษัตริย์โซโลมอนได้ร้องทูลขอครับนะท่านบอกว่าท่านนั้นยังอายุน้อยนะครับพระมีบันทึกนะครับว่าท่านอายุน้อย ดังนั้นท่านขอสติปัญญาครับ ในการปกครองดูแล ประชากรของพระองค์นะ ท่านรับอาณาจักรนี้ต่อจากกษัตริย์ดาวิดผู้พ่อนะครับและแน่นอนนะ ข้าราชบริพาร นะอายุเยอะกว่าท่านแน่นอนครับนะที่ต่อจากกษัตริย์ดาวิดแล้วท่านจะมีสติปัญญาไงครับในการครอบครองและปกครองคนเหล่านี้ที่รับใช้คุณพ่อมา ดังนั้นกษัตริย์โซโลมอนนะครับขอสติปัญญาจากพระเจ้าและพระเจ้าก็ประทานให้กับท่านครับพี่น้อง นะกษัตริย์โซโลมอนมีสติปัญญาอย่างมากเลยครับและประพันธ์สุภาษิตพี่น้อง พี่น้องกลับมาดูที่สุภาษิตบทที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์วันนี้นะที่พูดถึงว่าบรรยายอะไรอยู่บ้างความจริงแล้ว หัวใจของสุภาษิตนะครับอยู่ในข้อที่เจ็ดเลยพี่น้องครับเป็นหัวใจที่สำคัญมาก เป็นหัวใจที่สำคัญมากนะครับอยู่ในข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ดบอกว่า ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอนพี่น้อง นะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นหัวใจของสุภาษิตนะครับ คือกษัตริย์โซโลมอนกำลังจะบอกนะครับว่าจุดเริ่มต้นของความรู้เริ่มต้นเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าครับ นะเริ่มต้นเมื่อเรารู้ว่า มีพระเจ้า อยู่จริง นะพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ครับพระยาเวห์ที่เปิดเผยสำแดงพระองค์นะครับ พระยาเวห์ นะให้กับมนุษย์รับรู้ครับไม่ใช่พระเจ้าพระองค์ไหนทั้งสิ้นนะครับ พระเจ้าที่สำแดงให้กับเรารู้ครับคือพระยาเวห์ นะแล้วทรงเลือกสรรอิสราเอลพี่น้องครับ แล้วเมื่อเราทราบว่ามีองค์ผู้เป็นเจ้าพระผู้สร้างพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เราก็ยอมรับครับว่าเรานั้นไม่ใช่พระเจ้า อาเมนนะครับมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้าครับ นะมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า นั่นแหละครับเมื่อเราถึงจุดนั้นนะครับเราจะยำเกรงพระเจ้าครับ และเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ทั้งปวงพี่น้องครับ สติปัญญาแบบพระเจ้าพี่น้อง สติปัญญาที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับที่กษัตริย์โซโลมอนบอกนะครับ สติปัญญาที่พระเจ้าพูดถึงที่พระคัมภีร์พูดถึงในตอนนี้ไม่ได้เป็นไม่ใช่สติปัญญาแบบโลก เป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าครับ สั่งสอนให้ฉลาด ฉลาดในแง่ของอะไรครับในเรื่องของความชอบธรรมความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมครับ คือฉลาด ในเรื่องของการ เดินอยู่ในทางของพระเจ้าครับพี่น้อง นะเป็นคนดีนั่นเองครับ เดินอยู่ในทางของพระเจ้าทางของความชอบธรรมข้อที่สามบันทึกไว้นะครับ สั่งสอนให้ฉลาดในเรื่องของความชอบธรรมในเรื่องของความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมพี่น้อง พี่น้องคำว่าปัญญานะครับในข้อที่ในในนี้นะครับบอกว่าเพื่อให้รู้จักปัญญาและการสั่งสอน พี่น้องคำว่าปัญญานี้นะครับในภาษาฮีบรู นะให้ภาพ ให้ภาพของคนที่มีทักษะ นะมีทักษะที่เก่งมากและเชี่ยวชาญ นะเป็นเหมือนกับทักษะในการทำงานศิลปะ เป็นเหมือนกับทักษะในการสร้างงานสักชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับนะพระคัมภีร์ให้ภาพของปัญญาว่ามีทักษะแบบนั้นนะครับ แต่ทักษะที่หรือความเชี่ยวชาญแบบนั้นนะครับเป็นความเชี่ยวชาญ ใน การเดินในทางของพระเจ้าพี่น้อง นะพี่น้องนึกภาพนะครับ เป็นเหมือนกับปัญญาในที่นี้นะครับที่กษัตริย์โซโลมอนพูดถึงครับเป็นเหมือนกับเรียกว่า ศิลปะก็ได้ครับ ศิลปะ ในการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในทางของพระเจ้า คืออยู่ในทางของความชอบธรรม ในความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญญาพี่น้อง นั่นคือปัญญาที่พระเจ้าพูดถึงพี่น้อง เป็นเหมือนกับทักษะ นะ เป็นเหมือนกับศิลปะ คนที่มีความเชี่ยวชาญ ในการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในความชอบธรรม ในความยุติธรรมและในความเที่ยงธรรมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ชีวิตของเรานะครับ เต็มไปด้วย เรื่องความทุกข์ยากลำบาก นะ เต็มไปด้วยเรื่องผิดหวัง นะ เรื่องของความท้อแท้ใจ ความทุกข์ลำบากที่เข้ามาในชีวิต ความเจ็บป่วย การสูญเสีย นะครับ หรือเรื่องที่เราล้มเหลว ความผิดพลาดทั้งหลายพี่น้องครับ พี่น้อง เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องการพระปัญญาจากพระเจ้าครับ อันนี้แหละคือปัญญาครับ ที่กษัตริย์โซโลมอนพูดถึง หรือในเวลาที่เรานั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความมั่งคั่งร่ำรวย มีชื่อเสียงเงินทองมากมาย เวลานั้นแหละครับ เราก็ต้องการสติปัญญาจากพระเจ้าครับ ในการจัดการความมั่งคั่ง ความร่ำรวย จัดการกับความเย่อหยิ่งในชีวิตของเรา นะ นี่คือต้องการปัญญาครับ ศิลปะ ในการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า ทักษะ ในการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องเราส่วนใหญ่รู้ดีครับ อะไรดี อะไรไม่ดี อะไรชั่ว อะไรไม่ดีนะ อะไรดีนะครับ เรารู้หมดครับพี่น้องครับ แต่หลายครั้ง เราต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง อันนั้นแหละยากพี่น้อง เรารู้ครับทำสิ่งที่ดีคืออะไร เรารู้ครับทำสิ่งนี้ไม่ดีคืออะไร แต่ว่าการมีปัญญาในการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง อันนั้นยากจริงๆพี่น้องครับนะ อันที่หนึ่งนะพี่น้องครับ ประการที่หนึ่งครับ ถ้าเรารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ แล้วเราต้องเลือกก็ยากแล้วพี่น้องครับ ประการที่สองหลายครั้งนะครับ ทางเลือกในชีวิตของเรา มันไม่ชัดเจนเหมือนทางเลือกแบบศีลธรรมว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี นะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกทำงานที่ไหน นะครับ หลังจากจบการศึกษา เราจะเลือกเรียนที่ไหนนะ ในขณะที่เรากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย นะครับ หรือถ้าเรา ถ้าเราเอ่อโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนะครับ เราจะเลือกมีแฟนคนไหนดี มีแฟนคนนี้ดีไหม คบกับเขาดีไหม อันนี้ไม่มีแบบถูกผิดแล้วนะพี่น้องครับ พี่น้องเห็นภาพนะครับ หรือเราเลือกแต่งงานพี่น้องนะ เราจะแต่งงานกับคนนี้ดีไหม นะ หรือแต่งงานกับอีกคนหนึ่งดีกว่า พี่น้องสิ่งเหล่านี้ครับ นะ มันไม่ชัดเจน มันไม่เคลียร์คัด สิ่งเหล่านี้ต้องการสติปัญญาครับ และสติปัญญาที่เราพูดถึงในที่นี้ครับ คือสติปัญญาจากพระเจ้าพี่น้อง สิ่งที่อยู่การที่เราจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับ ในทางของพระเจ้าพี่น้อง อันนี้ต้องการสติปัญญาครับ ปัญญานี่แหละครับ ที่โซโลมอนพูดถึง นะ ปัญญาในการใช้ชีวิต นะศิลปะในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในทางของพระเจ้าพี่น้องในทางชอบธรรมพี่น้องครับ อย่างที่บอกนะครับข้อที่เจ็ดเป็นหัวใจ เริ่มต้นต้องเริ่มต้นสมการชีวิตให้ถูกก่อนครับ ก็คือเริ่มต้นต้องเริ่มต้นด้วยการยำเกรงพระเจ้า นะถ้าเริ่มต้นไม่ยำเกรงพระเจ้าจบแล้วครับอันนั้นไม่ใช่สติปัญญาของพระเจ้าครับ ไม่ใช่สติปัญญาที่พระคัมภีร์พูดถึงพี่น้อง เริ่มต้นต้องเริ่มต้นให้ถูกครับว่าเรายอมรับว่ามีพระเจ้าพระผู้สร้าง และเรายอมรับว่ามนุษย์หรือตัวเรานี่นะครับไม่ใช่พระเจ้า ดังนั้นเราต้องมีชีวิตที่ยอมจำนน นะยำเกรงพระเจ้านะครับยำเกรงพระยาเวห์ ความหมายว่ายำเกรงพระยาเวห์หมายความว่า เราต้องยอมรับว่าเราเป็นเพียงมนุษย์ นะและเราต้องมีชีวิตที่เรียกว่ายอมจำนน มีชีวิตที่เชื่อฟัง มีชีวิตที่ดำเนินชีวิตแบบเกรงกลัวพระเจ้าครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความรู้ นะจุดเริ่มต้นของการดำเนินชีวิตแบบมีปัญญาครับที่พระคัมภีร์ฮีบรูนี้พูดถึง นะอย่างที่บอกปัญญากลับมาครับคือทักษะในการใช้ชีวิตศิลปะ เป็นศิลปะครับหลายอย่างหลายครั้งเรารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีครับ นะแต่ว่าการ ใช้มันขึ้นมาการที่เราจะทำสิ่งที่ดีนั้นมันต้องมีศิลปะครับพี่น้อง มีศิลปะในการทำ มีศิลปะในการเรียกว่าใช้ความจริงอันนี้หรือปัญญานี้ครับในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องชอบธรรมกับพระเจ้าในสถานการณ์ชีวิตของเราพี่น้องอย่างที่ผมยกตัวอย่างตะกี้นะครับ เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เราจะมอง ความทุกข์ยากลำบากนี้อย่างไร การมองนี่แหละครับ การเผชิญและการตอบสนองความยากลำบากนั่นแหละครับคือสติปัญญาครับ ที่กษัตริย์โซโลมอนพูดถึง นะหรือเมื่อเราเผชิญกับความประสบความสำเร็จในชีวิตความมั่งคั่งความร่ำรวย เราจะ ตอบสนองสิ่งนั้นอย่างไร หรืออย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับว่าเราต้องเผชิญการตัดสินใจในชีวิต นะและหลายครั้งการตัดสินใจในชีวิตเนี่ยมันไม่ชัดเจน นะ ว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีนะเช่นการเลือกที่เรียนต่อที่ทำงานการแต่งงานการเลือกแฟนความสัมพันธ์คู่ครอง นะครับสิ่งเหล่านี้ครับต้องการปัญญาจากพระเจ้าครับในการตัดสินใจ และปัญญาจากพระเจ้ามายังไงครับ คือศิลปะ ในการตัดสินใจ เลือกดำเนินชีวิตให้เดินอยู่ในทางของพระเจ้าในทางชอบธรรมครับพี่น้อง นั่นคือความหมาย ของสติปัญญานะครับที่สุภาษิตพูดทั้งเล่ม นะพูดทั้งเล่มครับแต่ถ้าพี่น้องอ่านสุภาษิต ทั้งหมดนะครับทั้งเล่มนี้นะครับจากเลนส์อันนี้นะครับพี่น้องจะเข้าใจความจริงของสุภาษิตครับ นะต้องเริ่มต้นให้ถูกนะเหมือนกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะครับ ว่าเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากการยำเกรงพระยาเวห์ครับ และสติปัญญานี้ที่พูดถึงไม่เหมือนสติปัญญาของโลกนี้ครับ เพราะสติปัญญาของโลกนี้บางทีพาเราออกห่างจากพระเจ้า เย่อหยิ่ง ยกมนุษย์ขึ้นเป็นพระเจ้า แต่สติปัญญาที่พระคัมภีร์นี้พูดถึงคือเริ่มต้นด้วยการยำเกรงพระเจ้าครับ ยำเกรงพระเจ้าหมายความว่าไงครับ หมายความว่ามีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราจริงๆพี่น้อง นั่นคือความหมายครับของการยำเกรงพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆในชีวิตของเรา และให้เรายอมรับพระองค์เป็นองค์ผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเราครับ ดังนั้นเมื่อเรายอมรับพระเจ้านะครับในชีวิตของเรา เราจะดำเนินชีวิตด้วยการมีชีวิตที่ยอมจำนนครับ มีชีวิตที่เชื่อฟัง และมีชีวิตที่เกรงกลัวพระเจ้าครับ เกรงกลัวพระเจ้าพี่น้องต้องเกรงกลัวพระเจ้านะครับ นะ นะ ความหมายของการยำเกรงนะครับ คือเชื่อฟังจำนนและเกรงกลัวครับพี่น้อง และนั่นจะเป็นการเริ่มต้นครับของปัญญาของพระเจ้าพี่น้องนะ ขอบคุณพระเจ้าครับ และในบทในข้อที่สามข้อที่สี่จริงๆบอกนะครับว่าทั้งคนที่รู้น้อยและคนที่รู้มาก ก็ต้องอ่านสุภาษิตครับนะพระคัมภีร์บอกนะครับ นะให้ความสุขุมแก่คนรู้น้อย ให้ความรู้และความเฉลียวฉลาดแก่คนหนุ่ม ข้อที่ห้าบอกแม้คนมีปัญญาแล้วก็ต้องเพิ่มพูนความเรียนรู้ครับ นะคนมีความเข้าใจต้องการได้รับการชี้แนะหมายความว่าถ้าเราคิดว่าเรามีปัญญาอยู่แล้วนะครับยิ่งต้องอ่านสุภาษิตพี่น้อง นะเพื่อจะเพิ่มพูนสะสมปัญญาครับในความเข้าใจ จะมีศิลปะมีทักษะ ในการดำเนินชีวิตให้อยู่ในทางของพระเจ้าได้ครับ อาเมนนะพี่น้องครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับคนที่ต้องการทักษะแบบนี้แหละต้องอ่านสุภาษิต อาเมนนะขอบคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้ที่ สำแดงถึงพระปัญญาของพระเจ้า พระปัญญานั้นเริ่มต้นเมื่อเราเรียนรู้จักที่จะยำเกรงพระเจ้าในชีวิตของลูกเองพระบิดาเจ้า เมื่อลูกเริ่มต้นโดยการดำเนินชีวิตที่ยอมจำนน ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟัง และเกรงกลัวพระเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับ พระปัญญาของพระเจ้าในสุภาษิตที่สอนลูกให้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางชอบธรรมในทางของพระเจ้า อย่างมีศิลปะและมีทักษะ ขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องการดำเนินชีวิตนะครับเราต้องการทักษะครับทักษะชีวิตนะคนในยุคปัจจุบันเรียกว่าทักษะชีวิตนะครับ ศิลปะในการใช้ชีวิต นะแต่ว่าใช้ชีวิตยังไงครับศิลปะในการใช้ชีวิต ที่ยำเกรงพระเจ้า ใช้ชีวิตที่ดำเนินอยู่ในทางพระเจ้าครับดังนั้นคริสเตียนต้องมีศิลปะและทักษะนี้ครับ โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับที่เต็มไปด้วยคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าและไม่ยอมรับพระเจ้า เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรครับในโลกแบบนี้ เราต้องการสติปัญญาครับนะทักษะศิลปะในการใช้ชีวิต ให้เดินอยู่ในความชอบธรรมในความยุติธรรมและในความเที่ยงธรรม เดินอยู่ในทางพระเจ้าท่ามกลาง คนต่างๆที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าพี่น้องอันนี้สำคัญนะครับต้องการสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า จริงๆครับและอย่างที่ผมบอกนะครับย้ำอีกทีนะครับ จุดเริ่มต้นของปัญญาและความรู้นะครับอยู่ที่การยำเกรงพระยาเวห์ครับให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆครับในชีวิตของเรา อาเมนครับขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ